สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญร่วมกับจังหวัดนนทบุรี จัดอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญและกฎหมายรัฐธรรมนูญแก่ประชาชน เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้ ที่ห้องพระนั่งเกล้า ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดนนทบุรี นายวรวิทย์ กังศศิเยม ประธานศาลรัฐธรรมนูญ เป็นประธานเปิดการอบรมและการบรรยายเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับศาลรัฐธรรมนูญและกฎหมายรัฐธรรมนูญแก่ประชาชน โดยสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญร่วมกับจังหวัดนนทบุรีจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อให้มีความเข้าใจถึงหน้าที่และอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญ กฎหมายรัฐธรรมนูญ สิทธิและเสรีภาพของประชาชน ตามที่รัฐธรรมนูญรับรองและคุ้มครองไว้ อันจะมีส่วนช่วยให้ประชาชนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของกลไกการพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ตลอดจนขับเคลื่อนและพัฒนาระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้มีความยั่งยืนและมั่นคง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมจำนวน 100 คน ประกอบด้วย ประชาชน ผู้นำชุมชน ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมในระดับจังหวัด ซึ่งเป็นกำลังหลักและเครือข่ายที่สำคัญในการถ่ายทอดความรู้และผลองค์ความรู้ไปสู่ชุมชนและประชาชนต่อไป สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน